คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งเราไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องบอกลา แค่หายไปแบบเงียบๆ คนบางคนกลับเจ็บยิ่งกว่าโดนตะโกนใส่เป็นร้อยครั้ง นี่คือพลังของความเงียบ พลังของการดึงตัวเองออกมาจากสิ่งที่ทำร้ายหัวใจ พลังของการหยุดวิ่งตาม และปล่อยให้อีกฝ่ายได้เผชิญกับความจริงที่เขาไม่เคยยอมรับมาก่อน ในคลิปนี้เราจะพาคุณเข้าไปลึกกว่าที่เคย ลึกถึงจิตใต้สำนึกของผู้ชายหรือผู้หญิง ที่เคยทำเหมือนคุณไม่สำคัญ แต่กลับเริ่มรู้สึกใจแหลกสลายทันทีที่คุณหายไป คุณจะได้รู้ว่าทำไมความเงียบจึงทรงพลังมากกว่าคำพูดทำไมการเดินออกมาแบบสงบ จึงทำให้เขาต้องวิ่งตามทำไมคนที่เคยทำเหมือนคุณไม่มีค่า กลับโหยหาคุณจนแทบเสียสติ ในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว ถ้าคุณกำลังหายไปจากใครสักคน หรือถ้าคุณกำลังคิดจะถอยออกมาเพื่อรักษาตัวเอง คลิปนี้อาจทำให้คุณรู้ว่า คุณไม่ผิดสักนิดที่เลือกตัวเอง และอาจทำให้คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นมากกว่าที่เคย
ข้อที่ 1 ความเงียบของคุณคือกระจกสะท้อนความจริงที่เขาไม่เคยยอมรับ ความเงียบเป็นพลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดนับร้อยพันคำ เพราะในวันที่คุณยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ยังทักเขา ยังสนใจ ยังตามใจ ยังพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นด้วยตัวคนเดียว เขาแทบไม่เคยตั้งคำถามอะไรเลย เขาชิน เขารู้สึกว่าคุณต้องอยู่ เขารู้สึกว่าการมีคุณเป็นเรื่องปกติที่ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องทนุถนอม เขามองไม่เห็นคุณค่าของการมีคุณอยู่ เพราะมันง่ายเกินไปที่จะเข้าถึงคุณ แต่วันที่คุณหายไป วันที่คุณไม่พูด ไม่ตอบ ไม่อธิบาย วันที่คุณปล่อยให้ความเงียบเป็นคำตอบ นั่นคือวันที่เขาถูกบังคับให้ต้องเผชิญกับความจริง ที่เขาไม่เคยกล้าเผชิญมาก่อน เขาจะเริ่มรู้สึกได้ถึง ฝุ่นความคิดที่ค่อยๆก่อตัวในหัวใจของตัวเองทีละนิด ความเงียบของคุณทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามทำให้เขาเริ่มหายใจไม่เต็มปอดทำให้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่กำลังหลุดลอยไปจากมือ ตอนคุณอยู่ เขาไม่เคยเห็นค่า แต่ตอนคุณหายไป เขากลับรู้ว่าคุณคือทุกอย่างที่ช่วยเติมเต็มชีวิตเขาโดยไม่รู้ตัว ความเงียบของคุณเหมือนกระจกที่ส่องให้เขาเห็นว่า ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาไม่ได้เป็นผู้ให้เลย เขามักเป็นคนที่รับ และรับ โดยไม่เคยคิดว่าอีกฝ่ายจะหมดแรงรับภาระความรักนี้เมื่อไหร่ เขาเคยคิดว่าคุณไม่มีวันเดินจากไป เขาเคยคิดว่าคุณจะยอมทน ยอมรอ ยอมเหนื่อยเพื่อเขาตลอดไป แต่เมื่อคุณเลือกหายไปแบบเงียบๆ มันเหมือนคุณดึงปลั๊กพลังงานความมั่นใจของเขาออกในทันที เขาสูญเสียพื้นที่ปลอดภัยที่เคยมี เขาสูญเสียเสียงของคุณที่เคยให้ความอบอุ่น เขาสูญเสียความสนใจที่ช่วยรักษาความว่างเปล่าภายในใจ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่เคยมีคุณก็คือ เมื่อเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า เขายังมีคุณอยู่หรือเปล่า ความเงียบของคุณบังคับให้เขาต้องทบทวนทุกสิ่งที่ผ่านมา เขาจะย้อนคิดถึงคำพูดที่เคยพูดแรงใส่คุณ ข้อความที่เคยอ่านแล้วไม่ตอบ เวลาที่คุณขอให้เขาอยู่ แต่เขากลับเลือกอย่างอื่น คำขอโทษที่เขาไม่เคยพูดให้คุณฟัง เขาจะคิดถึงการกระทำทุกอย่างที่เขาเคยทำ แล้วค่อยๆกลัวว่ามันอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณจากไป กลไกทางจิตวิทยามันทำงานชัดเจนมากในช่วงนี้ เพราะมนุษย์กลัวความไม่แน่นอนมากกว่าความจริงที่เจ็บปวด และความเงียบของคุณก็คือความไม่แน่นอนที่ค่อยๆ บีบบังคับให้เขาต้องจินตนาการสิ่งที่แย่ที่สุดเอาไว้ก่อน เขาเริ่มคิดว่า คุณอาจเบื่อ คุณอาจไปเจอคนที่ดีกว่า คุณอาจไม่ต้องการเขาแล้ว คุณอาจไม่กลับมาอีก ยิ่งคิดก็ยิ่งปวด ยิ่งปวดก็ยิ่งโหยหา ความเงียบของคุณ กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในหัวใจเขา เสียงที่ทำให้เขาแทบจะใจแตกสลายทุกครั้งที่เขารอคุณ แล้วไม่เห็นอะไรกลับมาเลย และสิ่งที่เขากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกคุณเกลียด แต่คือการที่คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้ว เพราะความเงียบมันทำให้เขาตระหนักว่า ที่ผ่านมาเขาอาจเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ แต่คุณคือคนสำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขา และเขาจะรู้ชัดเจนก็ต่อเมื่อคุณหายไป ความเงียบไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นการประกาศว่าคุณรักตัวเองพอที่จะไม่พยายามในความสัมพันธ์เพียงลำพังอีกต่อไป และเมื่อคุณเลือกเงียบ เขาจะเรื่องตะโกนหาคุณอยู่ในใจของตัวเองแทบทุกวินาที เขาจะรู้ค่าคุณตอนที่คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ไม่ใช่เพราะคุณใจร้าย แต่เพราะเขาไม่เคยเห็นคุณตอนคุณอยู่
ข้อที่ 2 เมื่อคุณหายไป เขาจะถูกบีบให้เผชิญกับช่องว่างที่คุณเคยเติมเต็มในวันที่คุณยังอยู่ตรงนั้น อยู่แบบเต็มที่ อยู่แบบทุ่มเท อยู่แบบพร้อมให้ความรัก ความเอาใจใส่ และความเข้าใจ เขาแทบไม่เคยรู้เลยว่าในแต่ละวันของเขา คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขามากแค่ไหน เขาเคยรับข้อความคุณจนชินจนคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เขาเคยได้ยินเสียงคุณบ่น เสียงคุณหัวเราะ เสียงคุณหงุดหงิด ทุกเสียงมันกลายเป็นส่วนประกอบเล็กๆ ของชีวิตเขาที่เขาคิดว่า มันต้องมีอยู่เสมอ แต่เมื่อวันหนึ่ง คุณเลือกหายไปแบบเงียบๆ ไม่เถียง ไม่อธิบาย ไม่ร้องขอ คุณแค่หยุดปรากฏตัวในโลกของเขา ทันทีที่คุณหายไป สิ่งแรกที่เขาจะรู้สึก ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความงมงวย แต่เป็นความว่างเปล่า ที่จู่ๆก็โถมเข้ามาเหมือนคลื่นใหญ่ ที่ซัดทับหัวใจจนแทบตั้งตัวไม่ทัน เขาไม่เคยรู้ว่าคุณเคยเติมเต็มอะไรไว้บ้าง จนกระทั่งคุณหยุดเติมให้เขา เขาจะเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวมันแปลกไป ทุกอย่างดูเงียบเกินไป ราบเรียบเกินไป ไม่มีสีสัน ไม่มีเสียงที่เขาคุ้นเคย มันเหมือนความสุขรูปแบบหนึ่งถูกดึงออกจากชีวิตเขา โดยที่เขาไม่ทันได้ป้องกัน และช่องว่างที่คุณเคยเติมไว้โดยไม่รู้ตัว ก็เผยขึ้นอย่างชัดเจน จนเขาหนีไปไหนไม่ได้ ช่องว่างนั้นคืออะไร คือข้อความทุกเช้าที่คุณเคยส่ง คือการถามไถ่เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เขารู้สึกถูกใส่ใจ คือความสนใจที่คุณมีต่อเรื่องไร้สาระของเขา คือการอยู่ข้างๆ ในวันที่เขาเหนื่อย คือความสม่ำเสมอที่คุณให้จนชีวิตเขาอบอุ่นขึ้น และเมื่อความอบอุ่นนั้นหายไป เขาจะรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในห้องมืดๆ ที่ไม่มีใครจับมือพาเดินอีกต่อไป เขาอาจไม่เคยคิดว่า การมีคุณอยู่ทำให้เขาสบายใจขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่วันที่มันหายไป เขาจะเข้าใจทันทีว่า คุณคือความสบายใจที่แท้จริงในชีวิตของเขา ในด้านจิตวิทยา มนุษย์มักจะตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งหนึ่ง ก็ตอนที่เสียมันไปแล้ว เพราะการขาดหายคืออาการที่ชัดเจนกว่า มันบังคับให้สมองต้องประมวลผลอย่างหนัก ต้องคิด ต้องสงสัย ต้องหาคำตอบ จากที่เคยคิดว่าคุณอยู่ เพราะคุณอยากอยู่ เขาจะเริ่มคิดว่า หรือจริงๆ แล้ว เขาเป็นคนทำให้เธอเหนื่อยจนไม่อยากอยู่ ยิ่งคิด เขายิ่งรู้สึกผิด ยิ่งรู้สึกผิด เขายิ่งเจ็บ และยิ่งเจ็บ เขายิ่งโหยหา เขาจะเริ่มมองย้อนกลับไปยังโมเมนต์ที่เขาเคยมองข้าม เขาจะเห็นค่าของการมีคุณอยู่ในทุกช่วงเวลาที่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ เขาจะรู้สึกได้ชัดว่า คุณคือคนที่ทำให้ชีวิตเขามีชีวิตชีวามากกว่าที่เขาคิด เขาอาจเคยคิดว่าตัวเองโอเคได้โดยไม่ต้องมีคุณ แต่เมื่อคุณหายไป เขาจะค้นพบว่าชีวิตเขาขาดอะไรบางอย่างที่สำคัญ และนั่นก็คือ คุณ
ไม่ใช่คุณในฐานะคนรัก แต่คุณในฐานะพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่า คุณคือสะพานเชื่อมเขากับความสบายใจที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองต้องการ พอสะพานพัง เขาจึงรู้ว่าตัวเองยืนอยู่บนพื้นที่เปราะบางเพียงลำพังมาตลอด ช่วงเวลาที่คุณเงียบ คือช่วงเวลาที่เขาจะได้ยินทุกเสียงในหัวของเขาดังชัดขึ้น เสียงที่ถามว่า ฉันทำพลาดตรงไหน ทำไมเขาถึงหายไป ทำไมฉันถึงปล่อยให้คนที่รักฉันมากที่สุด เดินจากไปง่ายๆแบบนี้ และคำตอบทั้งหมดจะย้อนกลับไปทำร้ายเขาเองจนเขาแทบจะใจแตกสลาย ช่องว่างที่คุณทิ้งไว้ ไม่ใช่ช่องว่างธรรมดา แต่มันคือช่องว่างที่สะท้อนว่าคุณเคยสำคัญแค่ไหนในชีวิตเขา และเขากำลังสูญเสียสิ่งนั้นไปอย่างช้าๆ แบบที่เขาไม่อาจย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้
ข้อที่ 3 ความเงียบของคุณทำให้เขาต้องเผชิญความจริงที่เขาเคยหนีมาตลอด ความเงียบนั้นทรงพลังเสมอ โดยเฉพาะความเงียบที่มาจากคนที่เคยรักมาก ทุ่มเทมาก และอยู่ข้างเขามาตลอดแบบคุณ ในวันที่คุณยังพูดยังอธิบาย ยังงอนยังบ่นเขามักไม่ค่อยฟัง เพราะเขารู้ว่าคุณยังอยู่ เขายังคิดว่าไม่ว่าจะทะเลาะกันกี่ครั้ง คุณก็จะกลับมา ไม่ว่าจะง้อแค่ไหน คุณก็จะใจอ่อน ไม่ว่าจะผิดแค่ไหน คุณก็ให้อภัย เขาคิดว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาสามารถทำผิดซ้ำๆได้ โดยไม่มีวันเสียคุณไปจริง ๆ แต่เมื่อคุณเงียบ เขาจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกอย่างนิ่งจนเสียงหัวใจตัวเองดังขึ้นมาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความเงียบของคุณคือความจริงที่เขาไม่อยากเผชิญ คือสัญญาณว่าเรื่องมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือการประกาศแบบไร้ถ้อยคำว่าคุณไม่ใช่คนเดิมคนนั้นที่ยอมทุกอย่างอีกแล้ว ตอนคุณยังพูด เขาคิดว่าคุณแค่โกรธ แต่ตอนคุณเงียบ เขารู้ว่าคุณหมดใจ และคำว่าหมดใจนี่แหละ คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด เพราะมันหมายความว่าคุณกำลังเดินออกจากเขาอย่างจริงจัง ความเงียบของคุณทำให้เขาต้องเผชิญกับทุกสิ่งที่เขาเคยหลีกเลี่ยง เช่น เขาต้องเผชิญกับความจริงว่า เขาไม่ใช่คนที่ดีต่อคุณอย่างที่เขาหลอกตัวเอง เขาต้องเผชิญว่า เขาไม่เคยเห็นค่าคุณอย่างที่ควร เขาต้องเผชิญว่า เขาไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของคุณมากพอ เขาต้องเผชิญว่า คุณเหนื่อยมาตลอด แต่เขาเพิ่งรู้ตอนคุณไม่พูดอีกแล้ว และสิ่งที่ทำร้ายเขาไม่ใช่การที่คุณด่า ไม่ใช่การที่คุณร้องไห้ แต่คือความไม่พูดอะไรเลย เพราะมันแปลว่าคุณมีพลังจะเดินออกไปแล้ว ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความเงียบคือสัญญาณหนึ่งที่ทำให้สมองเริ่มตีความในแบบที่ทำให้คนรู้สึกเจ็บ และกังวลมากที่สุด เพราะไม่มีคำอธิบาย สมองจะสร้างคำอธิบายที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาเอง เขาจะเริ่มคิดว่า หรือคุณเจอคนใหม่ หรือคุณไม่รักเขาแล้ว หรือเขาแย่เกินกว่าที่จะอยู่ในชีวิตของคุณต่อไป หรือคุณดีเกินไปสำหรับเขา หรือทุกสิ่งที่เขาคิดว่าตนเองควบคุมได้กำลังหลุดลอยไป ความจริงเหล่านั้นไม่เคยหายไปไหน เพียงแต่ตอนคุณยังอยู่ เขาไม่เคยมองมันตรงๆ แต่เมื่อคุณเงียบ มันบังคับให้เขาต้องเผชิญกับความจริงทั้งหมดแบบปฏิเสธไม่ได้ ความเงียบคือกระจกที่สะท้อนให้เขาเห็นตัวเองในมุมที่เขาเกลียดที่สุด เป็นมุมที่เขาพยายามหนีมาตลอด แต่ตอนนี้หนีไม่ได้ เพราะคุณไม่พูดอะไรให้เขาเกาะอีกแล้ว เขาจะเริ่มทบทวนทุกสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ทบทวนคำพูดที่เขาไม่ควรพูด ทบทวนวันที่เขาปล่อยผ่าน ทบทวนการ์ดทุกใบที่เขาไม่เคยง้อ ทบทวนคืนที่คุณร้องไห้คนเดียว และยิ่งทบทวน เขายิ่งรู้ว่าปัญหามันไม่เคยเกิดจากคุณเลย เกิดจากเขาทั้งหมด ตรงนี้แหละ ที่ความเงียบของคุณจะเริ่มทำลายเขาจากข้างใน ไม่ใช่เพราะคุณตั้งใจทำร้ายเขา แต่เพราะเขาเพิ่งตระหนักถึงความเสียหายที่เขาทำไว้กับคุณจริง ๆ และในช่วงเวลานี้ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียคนที่ดีที่สุดออกไป จากเพียงความเงียบที่คุณเลือกใช้เพื่อรักษาใจตัวเอง แต่กลับกลายเป็นความเงียบที่กำลังปลุกให้เขาตื่นจากความหลงตัวเองทั้งหมด เขาจะเริ่มเข้าใจว่า ความเงียบของคุณไม่ใช่ความเมินเฉย แต่เป็นความเจ็บปวดที่คุณแบกไว้คนเดียวมานานจนพูดไม่ออก และตอนนี้มันมากพอจนคุณเลือกเดินออกมาจากโต๊ะสนทนานั้นแล้ว และนั่นคือช่วงเวลาที่เขาจะเริ่มโหยหา ไม่ใช่เพราะเขาอยากเอาชนะ แต่เพราะเขารู้ว่าเขากำลังจะเสียคนที่เขารักจริง ๆ ไป แต่ตัวเขาเองต่างหากที่เป็นคนผลักคุณออกไปทีละนิดทุกวัน จนในที่สุดคุณเลือกเงียบ และเขาเพิ่งรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน ความเงียบของคุณคือครูที่โหดที่สุด และเขากำลังเรียนบทเรียนนี้ด้วยหัวใจตัวเอง แบบไม่มีทางหนี ไม่มีใครช่วย ไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงความจริงที่กระแทกหน้าเขาอย่างแรงว่า เขาทำคุณหล่นมือไปเอง ถ้าพร้อมแล้ว บอกได้เลยครับ
ข้อที่ 4 การที่คุณหายไปทำให้เขาเห็นความจริงว่าไม่มีใครแทนคุณได้ คนเรามักคิดเสมอว่า ถ้าคนหนึ่งจากไปก็แค่หาคนใหม่ หายไปหนึ่ง เดี๋ยวอีกหนึ่งก็มา รักไม่ work ก็เริ่มใหม่ ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เขาเองก็คิดแบบนั้น ตอนที่คุณยังอยู่ เขาเชื่อว่าตัวเองมีตัวเลือกมากมาย เขามั่นใจว่าต่อให้คุณโกรธ คุณหาย คุณงอน คุณก็จะกลับมา เขาเลยไม่เคยกลัวว่าชีวิตเขาจะไม่มีคุณ เพราะเขาเคยชินกับการมีคุณ จนคิดว่าคุณไม่มีวันไปไหนจริง ๆ แต่เมื่อคุณหายไปแบบเงียบๆ เขาจะเริ่มทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับกับตัวเอง นั่นคือการพยายามแทนคุณ เขาจะลองคุยกับคนอื่น ลองหาใครสักคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนตอนอยู่กับคุณ เขาจะพยายามเปิดใจ พยายามหาความตื่นเต้นใหม่ๆ พยายามหาความอบอุ่นแบบที่คุณเคยให้ พยายามหาคนที่ฟังเขาเหมือนที่คุณเคยฟัง พยายามหาคนที่เข้าใจเขาแบบที่คุณเคยเข้าใจ พยายามหาคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นคนสำคัญเหมือนตอนที่คุณเคยยกเขาไว้บนหิ้ง แต่สิ่งที่เขาจะค้นพบคือ ไม่มีใครเหมือนคุณ ไม่มีใครให้ความรู้สึกแบบเดิมได้ ไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนที่คุณเคยเข้าใจ ไม่มีใครทุ่มเทแบบที่คุณเคยทำ ไม่มีใครสนใจรายละเอียดเล็กๆ ที่คุณเคยจำได้หมด ไม่มีใครคุยแล้วสบายใจเหมือนพูดกับคุณ ไม่มีใครสื่อสารตรงใจเท่าคุณ ไม่มีใครให้ความรู้สึกบ้านเหมือนที่คุณเคยเป็นสำหรับเขา เขาจะรู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาต่างจากคุณหมด ไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่ดี แต่เพราะเขาเคยได้เจอเวอร์ชั่นของความรักที่ดีที่สุดในชีวิตไปแล้ว และคนคนนั้นก็คือคุณ แล้วเขาจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมตอนคุณยังอยู่ เขาไม่เห็นค่าแบบนี้ทำไมตอนคุณยังทุ่มเท เขากลับไม่รักษาทำไมตอนคุณยังรักมาก เขากลับเฉยชา คำถามเหล่านี้มันจะกัดกินเขาเรื่อยๆ และยิ่งเขาหาคำตอบไม่ได้ เขายิ่งเจ็บ ยิ่งเขาพยายามแทนคุณไม่ได้ เขายิ่งทรมาน เพราะความจริงก็คือ คุณเป็นคนเดียว เป็นคนที่มีบทบาทเฉพาะในชีวิตเขา เป็นคนที่เติมเต็มส่วนที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองขาด เป็นคนที่ให้ความรู้สึกที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ เป็นคนที่เข้ากับเขาในแบบที่ไม่สามารถหาซ้ำที่ไหนได้อีก คุณคือ Unique Connection คือสายสัมพันธ์ที่ไม่ซ้ำแบบ ไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหน เขาจะยังเทียบคุณกับทุกคนที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม และยิ่งเขาเจอคนอื่นมากเท่าไหร่ ความจริงก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆว่า เขาไม่ได้อยากได้คนใหม่ เขาอยากได้คุณคนเดิมที่เขาเคยมี แต่มองข้ามไป ความเจ็บปวดที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการรู้ว่า เคยมีสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ตรงหน้า แต่ตัวเองเป็นคนผลักมันออกไปเอง เขาจะนอนไม่หลับ เขาจะคิดซ้ำไปซ้ำมา เขาจะย้อนอ่านข้อความเก่าๆ เขาจะเปิดรูปคุณ เขาจะฟังเพลงที่เคยฟังด้วยกัน เขาจะกลับไปเช็คทุกอย่างที่เคยเชื่อมโยงกับคุณ เขาจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ใช่หนึ่งในหลายๆคน แต่เป็นคนเดียว เป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตเขามีความหมายในแบบที่คนอื่นทำไม่ได้ และเมื่อคุณหายไปแบบเงียบๆ เขาจะเริ่มทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับกับตัวเอง นั่นคือ nobody like you ไม่มีใครเหมือนคุณ เพราะคุณไม่เคยเหมือนใครตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และความรู้สึกนี้จะหลอกหลอนเขาไปอีกนาน จนทำให้เขาโหยหา จนทำให้เขาเสียใจ จนทำให้เขาอยากย้อนเวลากลับไป แต่ไม่สามารถทำได้ คุณหายไปเพียงชั่วขณะ แต่ความรู้สึกขาดคุณของเขา จะคงอยู่ไปอีกนานยาวนาน กว่าที่เขาคาดคิด จนแทบใจแตกสลาย
ข้อที่ 5 การที่คุณหายไปทำให้เขาต้องเผชิญกับความกลัวที่จะถูกลืม แบบที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน มนุษย์ทุกคนมีความกลัวลึกๆอยู่หนึ่งอย่าง คือความกลัวว่าจะไม่มีใครต้องการ แต่เขาไม่เคยรู้สึกถึงมันเลย ตอนที่คุณยังอยู่ เพราะคุณทำให้เขามั่นใจเสมอว่า มีคนหนึ่งคนที่รักเขา มองเขา เห็นเขา และพร้อมอยู่กับเขาไม่ว่าจะดีหรือร้ายแค่ไหน คุณคือหลักฐานที่ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันไม่เคยโดดเดี่ยว คุณคือคนหนึ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่กลัวการถูกทิ้ง เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็ยังหันมาหาเขาทุกครั้ง คุณยังพยายามเข้าใจเขา รอเขา ให้อภัยเขา จนเขาลืมไปแล้วว่า ความรู้สึกโดนมองข้ามมันเป็นยังไง แต่เมื่อคุณหายไปแบบเงียบๆ ไม่บอกเหตุผล ไม่อธิบาย ไม่พูดแม้แต่คำเดียว ความรู้สึกที่เขาไม่เคยเผชิญมาก่อน ก็พุ่งเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มันคือความกลัวว่าจะไม่มีที่ยืนในหัวใจคุณอีกแล้ว เขาจะเริ่มกลัวว่าคุณอาจกำลังลดความสำคัญของเขาในหัวใจ กลัวว่าคุณอาจลบชื่อเขาออกจากชีวิต กลัวว่าคุณอาจค่อยๆลืมเขา หรือแย่ที่สุด กลัวว่าคุณอาจมีคนใหม่ที่กำลังเข้ามาแทนที่เขา เขาเคยทำเหมือนคุณไม่มีวันไปไหน แต่เมื่อคุณเงียบ เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า หรือจริงๆ แล้ว เธออยู่ได้โดยไม่ต้องมีฉัน ความคิดนี้จะทำให้เขาทรมานแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เพราะเขาเพิ่งรู้ว่าตลอดเวลาที่คุณอยู่กับเขา มันไม่ใช่เพราะคุณไม่มีที่ไป แต่เป็นเพราะคุณเลือกอยู่กับเขา และเมื่อคุณหายไป มันหมายความว่าคุณไม่เลือกเขาอีกแล้ว ยิ่งคุณเงียบ เขายิ่งจินตนาการ ยิ่งคุณไม่ตอบ เขายิ่งคิดไปไกล ยิ่งคุณไม่ปรากฏตัว เขายิ่งกลัวว่าคุณกำลังมีชีวิตใหม่ที่ไม่มีเขา และสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้คือ เวลาไม่เคยรอใคร ถ้าคุณเดินไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว เขาจะรู้สึกเหมือนคุณกำลังทิ้งเขาไว้ข้างหลังอย่างถาวร
ในด้านจิตวิทยา ความเงียบทำให้สมองตีความความสัมพันธ์กำลังสิ้นสุด และยิ่งคุณหายไปนานเท่าไหร่ สมองของเขาจะยิ่งตีความว่าคุณกำลังตัดใจจากเขาจริงๆ เขาจะเริ่มกลัวว่า รูปของเขาในหัวใจคุณกำลังเลือนราง ความสำคัญของเขากำลังลดลง ความผูกพันที่เคยมีค่อยๆ ถูกปล่อยมือ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาไม่รู้ว่าคุณจะลืมเขาไปเมื่อไหร่ คนที่คิดว่าตัวเองมีค่ามากพอ จะเริ่มสั่นคลอนทันที เมื่อคนที่รักเขาหายไปอย่างสงบ ไม่โกรธ ไม่ว่า ไม่เรียกร้อง เพราะความเงียบของคุณคือสัญญาณว่าคุณกำลังปล่อย เขากลัวมากกว่าทุกอย่างว่า วันหนึ่งคุณจะลืมเขา และไม่หันกลับมาอีกเลย เขากลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นเพียงความทรงจำหนึ่ง กลัวจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป กลัวว่าชีวิตคุณจะสวยงามขึ้น โดยไม่มีเขาในภาพนั้น และความกลัวแบบนี้มันกัดกินลึกมาก ลึกจนเขาต้องการคุณกลับมา ลึกจนเขาต้องการความมั่นใจที่คุณเคยให้เขา ลึกจนเขากลัวเสียคุณเหมือนกลัวลมหายใจของตัวเองหายไป การหายไปของคุณไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการทำให้เขาเห็นความจริงว่า เขาไม่ได้กลัวเสียคุณเพราะรักอย่างเดียว แต่เพราะเขากลัวว่าจะไม่มีใครรักเขาเหมือนคุณอีกแล้ว คุณไม่ได้ตั้งใจให้เขาเจ็บ แต่ความจริงคือ ความเงียบของคุณทำให้เขากลัวจนแทบทนไม่ได้ กลัวว่าจะถูกลืม กลัวว่าจะไม่มีที่ยืนในใจคุณอีก กลัวว่าคุณจะไปไกลจนเขาตามไม่ทัน และความกลัวนั้นจะทำให้เขาโหยหาคุณยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ในแบบที่เขาเองก็ไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกได้ถึงขนาดนี้
ท้ายที่สุดแล้ว การที่คุณหายไปแบบเงียบๆไม่ได้ทำลายเขา มันแค่ทำให้เขาได้เห็นความจริงที่เขาเคยมองข้าม เห็นคุณค่าที่เขาไม่เคยให้ เห็นความรักที่เขาเคยคิดว่ามันจะอยู่กับเขาตลอดไป ความเงียบของคุณไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือวิธีปกป้องหัวใจของคุณเอง และเป็นบทเรียนที่เขาต้องเรียนด้วยตัวเอง แบบที่คุณช่วยอะไรไม่ได้อีกต่อไป ถ้าเขาเคยคิดว่าคุณไม่ไปไหน วันนี้เขารู้แล้วว่าเขาคิดผิด ถ้าเขาเคยคิดว่าคุณยอมตลอด วันนี้เขารู้แล้วว่าคุณเข้มแข็งกว่าที่เขาเคยคิด และถ้าเขาเคยคิดว่าตัวเองแทนคุณได้ วันนี้เขาจะรู้ว่าไม่มีใครเป็นคุณได้อีก จำไว้นะ การหายไปของคุณไม่ใช่จุดจบของคุณ แต่มันคือจุดจบของตัวตนเก่าๆ ที่เคยยอมมากเกินไป และเป็นจุดเริ่มต้นของตัวคุณเวอร์ชั่นที่รักตัวเองมากกว่าเดิม ถ้าเขายังรักจริง เขาจะกลับมาด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป แต่ถ้าเขาไม่กลับมา ทุกอย่างที่หายไปคือสิ่งที่ไม่ควรอยู่กับคุณตั้งแต่แรก เดินต่อไปในแบบที่คุณคู่ควร เพราะคุณไม่เคยไร้ค่า ไม่เคยเป็นตัวสำรอง และไม่ควรเป็นคนที่ต้องตามใครตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว